สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มา ทานเมี่ยงปลาจ้า เมี่ยงปลานิลค่ะทุกคนจ้ามาแซ่บๆเหมือนกันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มถั่วจ้าทุกคนสองอย่างนะคะทุกคนจ้ามาแซ่บๆเหมือนกันจ้าวันนี้มีผัก ผักใบชะพูแล้วก็มี แครอทมีมะเขือเทศนะคะมีกระผักกาดลุยเนาะก็ผักสลัดนะคะทุกคน มาแซ่บๆเหมือนกันจ้าวันนี้ นี่จ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเราต่อไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมจีนจ้าพี่น้องจ้า ขนมจีนเราก็ เดี๋ยว เอาขนมจีนวางตรงนี้เลยนะคะทุกคน นี่ขนมจีนวางนี่เลย อืมแซ่บๆเหมือนกันจ้ะทุกคน มาลุยกันเลย ใบชะพู ใบใหญ่ๆกันเลยเอาสักสองใบ คน ปลา ขนมจีนลงไปก่อนจ้ะ กิน คำใหญ่ๆกันเลย เมี่ยงปลามันถึงจะอร่อยเนาะต้องกินคำใหญ่ๆ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็อนุญาตใช้มือนะคะทุกคน โอ้ยเนื้อปลาแน่นมากจ้ะ คำโตๆคำโตๆจ้ะใส่ ลงไปน้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มซีฟู้ดจัดไปสองอย่างจ้ะ จวดๆคำแรกจ้ะ อืม อือ อืม แซ่บมากทุกคน ผักสลัด แซ่บมากพี่น้อง ปลาลงไปอู้เนื้อปลาเนื้อแน่นมากจ้ะทุกคน เนื้อขาวๆ ปลาเผา ปลาเผาเมี่ยงปลา เมี่ยงปลานิลจวดๆใส่สองอย่างไปเลย ทำไม่ใหญ่ไม่ต้องแซ่บเนาะไปหน่อย มา เข้าโมง อืม อืม สุดยอด รสมากคำใหญ่ ห่อใบชะพูเมี่ยงปลาแซ่บๆเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆมันถึงจะนัวจะพี่น้องจ๋ามันจะ แดดจะหลุดเนาะ ต้องใช้มือพี่น้องจวดๆอื้อหือ แซ่บเหมือนกันนัวๆเนื้อปลาทุกคน เนื้อปลาสุดๆใส่มะเขือเทศลงไป เติมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จิ้มถั่วว้าวสองอย่างพี่น้องเลย ใส่ไปสองอย่างวันนี้ คำนี้ใส่สองอย่างนะคะทุกคน แซ่บๆใส่ขนมจีนไปสองรอบ อืม อืม คำตาจวด สุดๆ วันนี้มีกระถินนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลอง เมี่ยงปลากับกระถิน ลองดู ว่าจะเป็นรสชาติอร่อยไหม ใช้มือเด้อวันนี้เด้อ ทานคนเดียว จัดเต็ม ก็ใส่แครอทลงไป เนาะ โอ้โหสุดยอด สุดๆจ้ะทุกคน มามา อืม เลิศเลยทุกคน เมี่ยงปลา เมี่ยงปลากับกระถินเข้ากันอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็ ขนมจีนลงไปจ้ะ แครอท เนื้อปลา อู้ เนื้อแน่นมากทุกคน คำโตๆจวดๆแซ่บหลาย เครื่องแน่นๆจ้ะพี่น้อง มา เรือเข้าทางซ้าย ลงเรือน้อยหมุนเข้าจ้าเข้ามุง ดูหน้าว่าฟินแค่ไหน จุดนะคะทุกคน บอกเลย ฟิน ใส่ลงไปเป็นซีฟู้ด ใส่กระถินลงไป มะเขือเทศลงไป จุดจวดถั่วใบชะพูจ้ะจุดจวดจ้ะทุกคน คำใหญ่มันจังแซ่บมันจังนัวจ้ะพี่น้อง จัดไป อืม อืม ฟินมาก ดูหน้าจ้ะทุกคนว่าฟินแค่ไหน ว้าว เนื้อปลาแน่นๆปลาเนื้อโคตรแน่นจ้ะทุกคน เนื้อปลาแน่นมาก ดีจ้ะ อืม ของจีน ทอด กระเทศ จิ้มซีฟู้ดจิ้มถั่วลงไปโอ้โหจัดเต็ม ทุกคนแซ่บมากอร่อย อืม อืม กระถินกับเมี่ยงปลา แครอทสด แครอทกรอบๆอร่อยเลิศ เนาะ หนึ่งคำ อีกหนึ่งคำอ๋อมี ทุกคน โหระพา ใส่โหระพา มีใบโหระพาด้วย ใส่โหระพาลงไป โหระพาแล้วก็ใส่ ไปขนมจีน ปลาขนมจีนแล้วก็ มะเขือเทศดัชนีลงไป เข้ากันเข้ากันเด้อจะพี่น้องจ้า เมี่ยงปลาขนมจีน ถ้าไม่มีขนมจีนก็ใส่ หมี่ลวกได้นะคะทุกคนทานกับหมี่ลวกมาช่วยๆ อร่อยเลิศ สุดฟิน เมี่ยงปลา ใบชะพูก็ปลูกเองนะคะทุกคนชะพู ปลูกเอง ปลูกเองกินเอง ใบชะพู เมี่ยงปลาตัวใหญ่น้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มถั่ว อร่อยเลย วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะทานไม่สุภาพขอโทษขออภัยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย